นี่ไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้สักนิดหนึ่งดรหญิงอ่ะ
อ๋อค่ะ
ไอ้เป็นเรื่องอีกแล้วนี่สองทีแล้วนะ
ก็คือ
ครั้งก่อนตอนที่มีมวลชนไปที่หน้าพรรคใช่ไหม
ค่ะ
แล้วถูกครหาว่าทำหน้าเชิดใช่ไหม
เหมือนกับท่านชะเง้อยืนชะเง้อ
แล้วท่านตอบอกว่าเอาภาพนิ่งมาดูอย่างนั้นไม่ได้
ค่ะ
ดรหญิงนี่ชื่ออ่านยากสักนิดหนึ่งนะ
ดร.หญิงคือดร.ลินทิพร วรินทร์วัชรโรจน์ค่ะ เป็นบัญชีรายชื่อแล้วก็เป็น
รักษาการโฆษกพรรค
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมเมื่อวานตอนที่ท่านสสอานุภาพสมุทรสงคราม เกิดบทสติไปใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ยจริงๆภาพไม่ได้ถูกนำเสนอหรอกท่านผู้ชมสำหรับสื่อสารมวลชนทั่วไปเพราะเคารพสิทธิผู้ป่วย
ใช่ เขาขอความร่วมมือสื่อกับช่างภาพที่อยู่ในห้องประชุมงดถ่ายภาพอะค่ะ แล้วก็ห้ามนำภาพไปเผยแพร่ เพราะว่ามันเป็นการช่วยชีวิตท่านเลยคือ
อ่ะแล้วตกลงถ้าเป็นอะไรนะหมอทศพรบอกแล้วใช่ไหม
คุณหมอทศพรบอกว่าหัวใจหยุดเต้นไปชั่วครู่ค่ะ
อืม
แล้วก็ใช้ เอ อี ดี คือเครื่องกระตุกหัวใจอะ
นี่สำคัญมากดีมากที่สภามีเครื่อง
ใช่ มีค่ะ แล้วเอามาใช้ คือตอนนั้นน่ะตามรายงานบอกว่าประกาศหาคุณหมอทศพรกับคุณหมอวายโย
ใช่
ซึ่งก็เป็นสสอยู่ก็มาช่วยกัน ก็เอาเครื่อง เอ อี ดี เนี่ยกระตุกหัวใจขึ้นมา
อืมอืม
แล้วก็ปั๊มหัวใจเสร็จแล้วครอบแมส บีบ แอมบูแบ็ก ให้ออกซิเจน
อืม อืมอืม
จนกระทั่งหัวใจเนี่ยกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พาไปโรงพยาบาลอาการก็คือปลอดภัยนะคะ
อืม อืม อืมอืมอืม
อาการล่าสุดก็คือปลอดภัย
ครับ
ตัวคุณอานุภาพเองเนี่ยก็โพสต์ภาพที่ตัวเองนอนอยู่ที่โรงพยาบาลก็คือปลอดภัยแล้ว
อ่ะ แต่เอาเป็นว่าปัญหาเรื่องสุขภาพอันนี้เข้าใจได้จริงๆนะไบรท์
ค่ะ
โดยหมอทศพรบอกว่า ตอนนั้นเนี่ย ได้เข้าไปกระตุ้นหัวใจด้วย เอ อี ดี แล้วก็หัวใจกลับมาเต้นแล้วให้ออกซิเจนสังเกตอาการจนเริ่มดีส่งวชิรพยาบาล โรคประจำตัวหมอทศพรบอกเคยได้ยินคุณอนุภาพโทรคุยกับภรรยานะได้ยินโทรคุยว่า
คือเป็นความดันโลหิตสูงค่ะ
ความดันโลหิตสูงนะ
ก็จะคล้ายๆคุณทักษิณ
คล้ายๆคุณทักษิณนะ
คือมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือด
คล้ายๆนะ
ค่ะ
เส้นเลือดเนี่ยมันเป็นเรื่องตีบเติบอะไรใช่ไหม
ใช่ คือมีความดันสูงเลยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือด อาจจะไม่ได้เคยมีปัญหาทางหัวใจมาก่อน แต่วันดีคืนดีเวลาร่างกายมันแย่หรือว่าเครียด มันจะเกิดอาการขึ้นได้ คืออาการเส้นเลือดตีบ เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ
อันนี้เรื่องความเคารพนะ ถ้าฟังจากที่ทางหมอโรงพยาบาลราชทัณฑ์อธิบายท่านผู้อำนวยการก็คล้าย
คล้ายของคุณทักษิณ
แต่กรณีคุณทักษิณเนี่ยฉุกเฉินยังไม่ได้เป็นถึงขนาดนี้แล้วก็ไปใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้เป็นนะแต่อันนี้เนี่ยเกิดฉุกเฉินขึ้นมา แล้วคุณหมอทศก็ชมเชยทีมกู้ชีพสภานะ
โห มาช่วยทันเวลาแล้วอุปกรณ์ก็พร้อมค่ะ
คราวนี้ปัญหาคืออะไร
ปัญหาคือ
ปัญหาก็คือมีการแชร์ในโซเชียลใช่ไหม
มันมีการแชร์คลิปในช่วงจังหวะที่คุณอานุภาพเนี่ยเป็นลมล้มฟุบลงไปใช่ไหมคะ แล้วมันก็เหมือนมีอีกคลิปหนึ่งเนี่ยเป็นคลิปที่มีการอ้างอิงว่า
ไหน
ทางสสพรรคเพื่อไทยคือดร.หญิงเนี่ยเหมือนกับแกล้งเป็นลมล้อเลียนคุณอานุภาพ อันนี้เป็นอันนี้เป็นที่ที่เขาพูดกันเนี่ยเนี่ยค่ะลักษณะ
ไหน ลงไปอย่างนี้ เหมือนแกล้งลงไป
ค่ะ อืม
แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ถูกวิจารณ์ว่ายิ้มยิ้มด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไปในทำนองว่าเขาเป็นลมจริงหรือเปล่าสสก้าวไกลที่เป็นลมต้อง ซี พี อาร์ ก่อนหน้านี้ เห็นยิ้มหัวเราะชอบใจ แล้วก็ต่อว่าต่อขานถึงขนาดที่ทำให้ ก่อให้เกิดความเสียหายกับดร.หญิงใช่ไหม
ใช่เลย
เจ้าตัวต้องออกมาบอกนอกจากโพสต์ แล้วก็ต่อมานี่อัดคลิปเลยน้องไบรท์
คือบอกว่าเธอมีปัญหาด้านสุขภาพทีนี้ก็เราก็เพิ่งทราบนะคะว่า
เพิ่งทราบมาด้วยความเคารพนะ
ดร.หญิงมีเนื้องอกอยู่ในสมองค่ะอยู่ที่ฐานกะโหลกแล้วมันก็เลื้อยมาที่เส้นเสียงดังนั้นทำให้การใช้เสียงกับร่างกายด้านซ้ายกับประสาทหน้าด้านซ้ายเนี่ยเธอบอกมันมีปัญหา รักษาด้วยการฉายแสงอยู่เกือบปีเพราะว่ามันยังไม่สามารถผ่าตัดเอาเนื้องอกออกจากฐานกะโหลกได้
อืม อืม
ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอบอกว่าเธออธิบายได้ว่า ทำไมถึง เห็นบางทีเธอยืนเหมือนกับเงยคอเอียงคอเหมือนกับเป็นคนเชิดน่ะ
อืม
จริงๆแล้วมันเป็นเพราะเป็นปัญหาสุขภาพแล้วคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอบอกมันเกิดจากคือตอนที่เดินมาเนี่ยเหมือนกับจับมาตรงคอค่ะเธอกำลังนวดอยู่นวดเส้นประสาทเพราะว่ารู้สึกว่ามึนหัวเนี่ยเห็นไหมคะเอามือขวาจับไปที่คอด้านซ้ายเหมือนกับน้ำในหูมันมีปัญหา
อืม
ไม่ได้ยินเสียงพูดด้านซ้ายเลยก็เลยนวดเพื่อที่จะกระตุ้นเส้นให้มันไม่เกร็ง
และจังหวะนั้น
จังหวะนั้นน่ะเดินไปคือเดินไปหาน้องที่เขาอยู่ด้านริมเพื่อจะไปดูว่าคนป่วยที่เขาล้มในสะพานน่ะเขาเป็นอะไร
แล้ว
ตอนที่เดินไปไปหยุดอยู่ตรงนั้นขาไปเกี่ยวกับขาโต๊ะ ซึ่งมันเป็นโต๊ะแบบหมุนก็เลยล้มตัวทรุดลงไปคือมันทรุดลงไปอะค่ะ
อ๋อ แล้วก็ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาทีนี้เธอก็บอกว่าเธอก็ยิ้มออกมาเพราะเธอเขินน้องที่อยู่ตรงนั้นว่าเธอล้มอะค่ะ
<coughs>
งอกในสมองของหญิงคืออยู่ที่ฐานกะโหลกแล้วเลื้อยมาที่หูแล้วเลื้อยมาที่เส้นเสียง ทำให้การใช้เสียงด้านซ้ายและประสาทหน้าด้านซ้ายของหญิงมีปัญหา ทำให้หญิงจะต้องมีการผ่าตัดเส้นเสียงเพื่อให้สามารถกลับมาพูดได้นั่นจึงทำให้หญิงรักษาตัวโดยการฉายรังสีเนี่ยอยู่เกือบปีทุกวันนี้หญิงกลืนข้าวด้านซ้ายไม่ได้ค่ะดังนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในทั้งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอธิบายว่า ทำไมบางครั้งคนถึงเห็นหญิงยืนเงยคอเชิดคอเอียงคออันนี้เป็นเพราะสุขภาพ หญิงใช้เวลาว่างโดยการพยายามที่จะบริหารมันให้มันทำงานได้ปกติคลิปที่มันเกิดขึ้นในสภาวันนี้เกิดจากการที่หญิงเนี่ย นวดที่เส้นประสาทเพราะวันนี้หญิงรู้สึกว่า น้ำในหูหญิงมีปัญหาหญิงรู้สึกมึนหัวหญิงก็นวดเส้นเพื่อกระตุ้น หญิงเดินไปหาน้องๆที่อยู่ด้านริมเพื่อไปดูว่าคนที่ป่วยล้มในสภาเขาเป็นอะไรตอนที่หญิงเดินไปแล้วเดินไปหยุดตรงนั้นเนี่ยปรากฏว่าขาหญิงพอไปถึงตรงนั้นเนี่ยหญิงจะถอยหลังขาหญิงไปเกี่ยวกับขาโต๊ะซึ่งมันเป็นแบบระบบหมุนมันก็เลยทำให้หญิงทรุดตัวลงไปพอทรุดหญิงก็ลุกขึ้นมานั่งลุกขึ้นมา เพราะว่าหญิงกลัวว่าเดี๋ยวจะมีคนจับภาพไปตีความ หญิงก็รีบเด้งขึ้นมาแล้วก็กลับมานั่งเก้าอี้ แต่อารมณ์ที่มันยิ้มน่ะเพราะว่ามันเขินน้องมันสะดุดหญิงเด้งเพราะอุบัติเหตุหญิงก็ลุกขึ้นมา หญิงเป็นผู้ป่วยคนหนึ่งหญิงไม่มีหรอกค่ะที่จะไปดูถูกคนป่วยไม่มีหรอกค่ะที่จะไปว่าร้ายคนอื่นว่าเขาเหตุเพราะความป่วยของเขาเพราะตนเองก็เป็นผู้ป่วยยังต้องรับการรักษา มันไม่ใช่เรื่องที่หญิงจะไปล้อเลียน
นี่ฮะท่านผู้ชม อ่ะก็เข้าใจตรงกันนะ ถ้าเครื่องนี้น้องเชื่อพี่ไม่ว่า call center อ๋อไม่ใช่
หมายถึงมิจฉาชีพเหรอคะ
อันนี้ไม่น่าจะใช่นะ
เฮ้ยไม่แน่บางทีก็ มาแบบนี้เหมือนกัน
รับดูไหม นะ
<laughs> ไม่กล้าตัดสินใจให้เลยค่ะ
ทำไม น้องกลัวพี่รับปุ๊บพี่ตกอยู่ในภวังค์เลยใช่ไหมโอ้ตายแล้วกลัว
หลงเชื่อมิจฉาชีพไป
ท่านผู้ชม
<laughs> ค่ะ
นี่คือ